โอกาสนี้บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรมรมฐานแล้วต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสดับอารมณ์ของพระอานา a ยพระอรหัตมรรคก ในขณะที่ท่านหลายตั้งใจสดับจงตั้งใจฟังด้วยจิตเป็นสมาธิคำว่าสมาธิคือมีรมตั้งมั่นไปตามกระแสะเสียงที่รับฟังและก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยคำว่าอารหัตมักยังหมายความว่าท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์มรรคนี้เข้ามปบวเดินเดินไปเพื่อความหมดกิเลสอย่างสิ้นเชิงขอให้บรรดาท่านทั้งหลายทบทวนอารมณ์เดิมมาเสีก่อนว่าการที่เราศึกษาพระกรรมฐานมาตั้งแต่ต้นคือทั้งแต่คณิกะสมาธิ อุปจาระสมาธิฌานสมาบัติเระโูดาสิธาคาอนาคาส่วนต่างๆท่านหลายเหล่านี้เราละอะไรกันได้บ้างถอยหลังไปโดยเฉพาะสำหรับอารมณ์สมาธิเมีารมฌานเป็นต้น นั่นเราหมายความว่าเรามีอารมณ์ชนะนิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะเป็นจ้าเจ้านายใจของเราได้ถือว่าเราเป็นผู้ชนะเมื่อเป็นผู้ชนะนิวรณ์แล้วก็จงเป็นผู้ชนะตลอดไปอย่ากลับเป็นผู้แพ้ยงอย่าติดอารมณ์เดิม นี่ผมขอทวนตนอารมณ์เดิมที่เคยศึกษามาจากไหนติดตำรับตำราดูนว่าวันนี้จะได้ยินเสียงแววแวววันนักติดตำราจะปรากฏขึ้นนั่นระวังตัวให้ดีจงอย่าติดตำราคำว่าตำรานั้นติดได้ต้องมีปัญญาเท่าเทียมกับตำรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจงมุ่งอย่างเดียวคือตาการตัดกิเลสเพราะาการติดตำราเป็นปัใจจใัยไปสู่าบภูมิเป็นเหตุถือตัวถือตนนั่นเป็นส่วนของบุคคลที่ตกอยู่ในรมของโลก,กีวิสัยเต็มร้อยเปอร์เซนต์ไม่ได้มีส่วนความเป็นพระอยู่เลย รายการที่สองเมื่อเราอ่านตำราแล้วจงใช้ปัญญาพิจารณาตำราว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างทำไมเราจรึงจะชนะนิวรณ์ห้าได้นี่ทวนอารมณ์ต้นนะอารมณ์ชานเป็นเครื่องฆ่านิวรณ์แต่การทรงชานสมาบัตเป็นของดีแต่ว่าดีเล็ก คำว่าดีเล็กก็คือไม่สามารถจะทำตนให้พ้นจากอบายภูมิได้ต่อมาก็มีอารมณ์พระโสดาบันเป็นเขตแห่งพระนิพพานเพื่อท่านพูทใดเข้าถึงพระโสดาบันย่อมไม่ถือมงคลตื่นข่าวไม่ติดโน่นไม่ติดน,น,ดนี่มีใจติดเฉพาะคือจับอารมณ์ความชั่วของตัวเท่านั้น เราเรียนกันมาถึงพระนาคามีในแกนหนึ่งสกายทิฐิเราไม่ติดในกายวิจิกิจชาเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจา้าศีรพรตตะปรามาตเราจะเป็นผู้มั่นคงในศีลกามราคะ เราไม่ติดในกามารมณ์ละได้เลยแล้วก็ปฏิฆะอารมณ์ของเราจะไม่ยุ่งกับอารมณ์ใดๆที่เป็นอิทธารมณ์และอนิธารมณ์คือเป็นอารมณ์ที่ปรารถนาและไม่ปรารถนามีหลักสูตรที่เราศึกษากันมามีเท่านี้ได้ถึงเพียงนี้ท่านชี่วว่าเป็นพระอนาคามี เน้นตำราอ่านก็อ่านเถอแต่ว่าจงละสังโยชน์ให้ได้อย่าถือตัวถือตนว่าเคยเป็นอะไรมาเคยศึกษามาที่ไหนมีความรู้ขนาดไหนได้จงเอาใจไปวัดใจของเราว่าสังโยชนตัวใดบ้างที่อยู่ในจิตของเรา ถ้ายังปรากฏว่ามีสัญญาตัวใดหรือข้อใดที่ใจเรายังคล่องอยู่จงทราบว่าเรายังเลวอยู่มากจงสังวรในเรื่องนี้ให้ดีวันนี้จะพูดถึงอรหัตตมรักษ์สำหรับอรหัตมรักคือผู้ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหัตผล เพื่อตัดก,กิเลสทั้งสิ้นให้หมดไปจากจิตของเราเราก็ยังเหลือจากอนาคามีผลอีก5้ข้อนั่นก็คือ 1. รูปราคะได้แก่การติดอยู่ในรูปฌปานสองอรูปรคาคะได้แก่การติดอยู่ในอรูปฌปาน สามมานะการถือตัวถือตนสีอุตจัมีรมพุง่ง 5. อาวิชาความโง,ง่ท่านนั่งไหลอาจจะยังคิดว่าในเมื่อเป็นพระนาคามีแล้วยังโง,ง่อยู่หรือก็ต้องตอบว่ายังมีความโง,ง่อยู่พระน,นาคามีตะกิเลสหยาบได้หมด ่ได้ว่ากิเลสที่ละเอียดที่แป็น,นุใยสยังมีอยู่ในใจของตนคือยังมีความความเมาอยู่ในฌานสมาบัติคือในรูปฌานและรูปฌานยังมีการถือตัวถือตนถือไม่มากถือน้อยก็ถือว่ายังถืออยู่ยังใช้ไม่ได้ยังมีอารมณ์ฟุ้ง คือนอกเหนือไปจากอารมณ์คองมพานิพานยังมีการการติดคือว่าชั้นพระราคะอยู่ในสก,กายทิฐิบางประการอาการทั้งหมดนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นอารมณ์เบาก็ยังถือว่าโง่โง่ตรงไหนโง่ตอนที่ว่าตนเองยังไม่เสกกิจ ยังมีภารกิจที่ย่าต้องทำแต่กลับทน,นองตนว่าเป็นผู้ประเสริฐถ้าใช้ภาษาไทยแท้เขาเรียกโง่บัดซบอย่าลืมนะว่าพระอนาคามีนี่ยังโง่จงอย่าติดโง่วันนี้ได้ยินเสียงโง่ปรากฏเสียงนี้จงทิ้งไป อย่าให้เข้ามาอยู่ในสามาคมและสังคมนี้เพราะว่าที่นี่ต้องการอย่างเดียวเพื่อลมอารมณ์ของความบริสุทธิ์ของจิตถ้าจิตบริสุทธิ์เสียงไม่ก็บริสุทธิ์การที่ออกทางกายก็บริสุทธิ์วาจาก็บริสุทธิ์เพราะว่าอารมณ์บริสุทธิ์ ในเมื่อเราเข้าถึงพระนาคามีผลแล้วเราจะปฏิบัติตนแบบไหนนี่วันนี้ผมจะพูดอัรตธรรคเพียงย่อยๆเพราะว่าผลแห่งการปฏิบัติอยู่ที่ความภาคเพียนเท่าจริงเอาจังจงใช้จิตพิจารณาจิตไว้เสมอการศึกษาในพระพุทธศาสนาศึกษาเฉพาะโดยตรงในด้านของจิต ถ้าจิตของเราดีทุกอย่างมันดีหมดไม่มีอะไรเลวถ้าจิตของเราเลวทุกอย่างมันก็เลวหมดเหมือนกันจงจำไว้ให้ดีว่าอัตนาโจทยยัตตานังจงกล่าวโทษโจทย์ความชั่วจิตของเราไว้เสมอจงอย่าคิดว่าเราดี ถ้าเรามีความเห็นว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเหมือนนั้นตอนนี้เรามาพูดกันถึงการเข้าทิ้งความเป็นอรหัตมรรมเมื่อได้อนาคามีผลแล้วก็มานั่งพิจารณาอาการของฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌานสำหรับรูปฌาปนแปลการทรงอารมณ์ดี อาจจะอารมณ์หนักแน่นหนักน่วงอารมณ์ทรงตัวและอารูประชานมีอารมณ์เบาโปร่งดีจิตไม่ติดอยู่ในอากาสานัญจายตนะหมายความว่าเราไม่เห็นอะไรเป็นสภาวะเป็นตัวเป็นตนตมันมีสภาพโล่งสบายวิญญาณนัญจายตนะ เราไม่มองเห็นว่าอะไรเป็นสภาพเป็นตัวเป็นตนมันมีสภาพเป็นนามธรรมบ้านก็ฟังคนก็ฟังวัตถุก็ฟังดีจิตสบายเมื่อกินจัญญายตนะเราเห็นว่าสภาพของโลกทั้งหมดมันไม่มีอะไรเหลนะือจิตเป็นสุขดีสบายในวสัญญานาสัญญายตนะ เราไม่ยึดอะไรมันทั้งหมดเป็นคนมีความจำเหมือนกับจมีสภาพจำไม่ได้ไม่ติดในอะไรทุกอย่างจุดนี้ละท่านทั้งรูปประชานที่มีอาการอารมสมเข้าถึงอุเบกขารมเช่นฌานสี่มีเอกคตาอ,อุเบกขาเหลือตัวนิดเดียวคิดว่าเป็นอรหรันต์ เพราะว่ามันกดนิวรณคือกดเลกกีเลกเขไว้แต่มีอารมณ์หนักสำหรับอรูปฌานตัดเบาไปหมดลอยตัวคิดว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเราไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราใจเป็นสุขอย่างคิดว่านี่คือพระนิพพานเสร็จถ้าคิดอย่างนี้ก็จมปรังเป็นความโง่ เราจงตั้งคิดคิดว่ารูปประชานก็ดีอรูปประชานก็ดีเป็นบันไดสําหรับเราจะก้าวหรือว่าเป็นนั่งร้านสําหรับเราจะขึ้นไปชั้นสูงคืออารมณ์ของพระนิพพานแท้ๆได้แก่อรา,าัตผลดังนั้นเราจะไม่เมาในรูปประชานและอรูปประชานแต่ว่าไม่ใช่ทิ้งรูปรรประชานและอรูปประชาน เราจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นประจำวันตลอด24ชั่วโมงหมายความว่าถ้าตื่นอยู่เพียงใดเราจะทรงฌานไว้เป็นปกติจะกินจะนอนจะนั่งจะเดินจะพูดจะคุยดูหนังสือหาทำกิจกรารงานจิตทรงอยู่ในรูปชานหรืออรูปชานที่เราค่องอยู่ จงอย่าวางฌานเสียผมบอกแล้วว่าฌานคือชินผมไม่นิยมคนที่เก่งฌานในการเข้านั่งหลับตาขัดสมาธิถ้าได้เพียงเท่านั้นลืมตาชานเคลื่อนอย่างนี้ผมยังถือว่าเลวมากยังเป็นผู้เข้าไม่ถึงฌานผู้มีอารมณ์ฌานจะได้ทงจะต้องทรงอยู่ทุกอริยาบท อารมณ์จิตจะเป็นกุศลในตัวละอยู่เสมออย่างนี้เขาเรียกโพส่งชานส่งชานได้อย่างนี้พระพุทธเจ้ายังไม่ถือว่าดีคือถือว่าเป็นตัวหน่วงเหนียวเหนียวรังและดึงเข้าไว้ได้แก่สังโยชน์ฉะนั้นเราจะไม่เห็นมารูปฌานในรูปฌานเป็นจุดจบเป็นกิจที่เราจะพึงปฏิบัติเราจะก้าวต่อไป ทรงกำลังใจไว้ในฌานแล้วก็หันไปจับมานะเพราะรูปฌานแล้วรูปฌานนี่เป็นของไม่อยากมานะความถือตัวถือตนที่เราถือเขาถือพวกถือพ้องถือพี่ถือน้องถือว่าเราดีกว่าเขาเราเรวกว่าเขาเราเสมอเขา เราเป็นอุสิตสำนักน้นเราเป็นอุสิตสำนักนี้เรามีความรู้ชั้นนี้เรามีความรู้ชั้นนั้นนี่มันเป็นความเร็วของจิตเป็นอารมณ์ของคนที่โง่บัดซบเท่านั้นจะมีความรู้สึกอย่างนี้เพราะอะไรยังว่าอย่างนั้นมันถือตัวถือตนถืออะไรกันละ่ะความรู้ที่เรามีอยู่พาเราไปนิพพานได้ไหม สำนักที่เราปฏิบัติพา,า,า,าเราไป,ปนิพานได้ไหมครูบาอาจารย์ผู้สอนพาเราไปพุิพานได้ไหมถ้าพาไปได้แล้วก็พระพุทธเจ้าพาไปแล้วทุกคนสมเด็จพระทศพลทรงต,ตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตาตถาคตน่ะเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้น ท่านจะไปไหนนั่นมันเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของแต่ถาคดจะดีใจชัว่วมันเป็นเรื่องของท่านจำข้อนี้ไว้ให้ดีแล้วก็จงวางเสยหมดการถือตัวถือตนจงอย่ามีถ้าท่านนั่นหลายมีความรู้สึกว่าสัตว์ใจฉานกับเราไม่เป็นที่รังเกจกัน เราไม่รังเกียจสตจฉานเพราะมีสภาวะความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในทมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเขามีขั้นห้าเรามีขั้นห้าเขามีท่าสี่เรามีท่าสี่ร่างกายเขาสุขบกชั้นใดของเราก็สุขบกชั้นนั้นร่างกายเขาก็ร่างกายเรามันก็ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของ จิตผู้ครองร่างไม่ได้มีอำนาจเป็นเจ้าของร่างกายร่างกายมีสภาวะของมันไปตามกฎของธรรมดาใครจะยึดเหนี่ยวเนียว,ยวร่างมันไม่ได้ทำใจให้เป็นสุขคนดีคนชั่วคนเลวเรื่องของเขาเราถือยึดเพียงอย่างเดียว ว่าเราทําจิตของเราให้บริสุทธิ์เมื่อถึงเวลาจะคบหาสมาคมก็ถือว่าการครบสหาสหาสมาคมในฐานะเป็นมิตรไม่คิดเจริญเกียรติคนหรืสัตว์ั้นมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าขันห้าเราขันห้าเขาไม่ชาามันก็พังไม่มีอะไรจรรังย่างยืนฐานะไม่มีความหมายวิชาความรู้ที่ศึกษามาไม่มีความหมาย เราตายแล้วมันไม่ตามไปด้วยเราจะไม่ยอมถือตัวถือตนผมขอพูดไม่แต่เพียงย่อๆเพราะขั้นอนาคามีและปัญญาดีมากผมถึงสามาไม่มีใครเขาสอนผมแบบนี้ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเองทางนั้นส่วนใหญ่ท่านแนะนำให้แต่ว่าพ่อผมก็ใช้หนังสือปฏิบัติ ผมถือว่านังสือที่พระอรหันต์เขียนมาผมยอมรับนับถือหนังสือที่พระอรหันต์นนแก้มาจากคำสอนพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอัตถกทาจารย์ผมยอมรับนับถือแต่ว่าของดีกาจาร์กเกจีจารย์นี่าาผมไม่มองเพราะว่าผมจับได้หลายจุดว่าท่านแก้เฟือมากเราไปติดยานเราก็เสีย ฉะนั้นหนังสือที่เราอ่านเราควรจะดูว่าใครเป็นผู้เขียนถ้าเป็นพระพุทธพจน์บทบมบาลีของพระพุทธเจ้าเรายอมรับแต่ว่าจงพยายามทําใจให้เข้าถึงจิตเราหยาบเราเข้าใจหยาบจิตละเอียดเราเข้าใจละเอียดตอนนี้จิตเราเข้าถึงพระนาคามีเราสามารถจะเข้าไปทําความเข้าใจในการที่จะเป็นพระหลันได้ง่าย เป็นนั่โยนกลองทิ้งไปเรื่องมานะถือตัวถือตนเท่านี้พอผมไม่พูดมากขั้นานาคามมีแล้วจะต้องพูดอะไรกันมากพรุพรุ่งนี้จะสรุปทั้งหมดต่อไปอุทธะอารมุูงท่านผู้รับฟังอาจจะแปลกใจว่าอะไรหนอ ทำไมพระอนาคามีนี่ยังจะฟุ้งอีกเลยก็เป็นพระเรียเจ้าขั้นสูงถ้าตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวิลดาเร่พรมแล้วก็ปณิพานบนนั้นน่าจะไม่มีอารมณ์ฟุง้งแล้วก็ต้องถอยหลังไปดูคำปรารบของพระเจ้ามหานาม ท่านท้ามาหันนามเคยปรารพบพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่พระองค์ทรงตัดว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระอนาคามีเพราะเหตุใดในบาโอกาสจิตของข้าพระพุทธเจา้านี้ยังมีอารมณ์ฟุ้งพอใจในทรัพย์สิน องสมเด็จพระมหาหมนติเจะได้มีพระโพธดีกาว่ามหาราชาขอถวายพระพรพร,พระมหาบอกบพระราชสุขพันธ์อนาคามีนี่ยังมีอารมณ์ฟุ้งคือว่ายังติดอยู่บ้างแต่ติดไม่มากมีความรู้สึกว่าทรัพย์สินกับเราไม่ช่ามานก็แจกันไป ยังมีอารมณ์ฟุ้งนอกแนวทางพันิพาณอยู่ฉะนั้นในฐานะที่ท่านหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบระมครูจงทำความรู้สึกตัดอารมณ์ฟุ้งในฐานะที่จะเข้าถึงความเป็นอรหันต์ด้วยลานี้เราถึงอนา,าตมักแล้วตัดฟุ้งตรงไหน,นฟุ้งอารมณ์ทั้งหมด จะไม่ยอมให้ปรากฏว่าเป็นเจ้านายใจของเราอารมณ์ของเราจะตั้งไว้โดยเฉพาะนั่นก็คือพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าทำยังไงหนอรละยะตัดสกายทิฏฐิมีจิเกจชาสีรพตะปรามาัดรูปราคาารณ์ราคามานะอุตจาวิชาให้สิ้นไป มันจะสิ้นหรือไม่สิ้นเพียงใดก็าตามแต่ใจของเรานี้จับพนิพพานเป็นอารมณ์มีความรักพนิพพานอย่างยิ่งนี่ท้าบางอาจารย์เข้าฟูเขา้เขาฟังแล้วเขาจะคิดว่าเอ๊ะนี่สอนกันยังไงสอนให้ติดพระนิพพานเพราะว่าพระนพระไตรปิฎกท่านสอนว่าจงอยาติดอะไรทั้งหมดแม้แต่พระนิพพาน ทำใจให้โปร่งที่สุดถ้ายังมีอารมณ์ติดอยู่ยังว่าไม่ดีก็จงเข้าใจตัวเราว่าในเมื่อเรายังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใดหรือว่าเหมือนกับคนที่มีร่างกายไม่แข็งแรงจะไปไหนไมันก็ต้องเกาะราวมีไม่เท้าเป็นธรรมดานี่อย่าลืมว่าเรายังเป็นอรหัตมร่าต้องเกาะราวสูงคือพระนิพพาน กรอกกิสูงเนี่ยรอกจับรอกไว้มันมิฉะนนั้นมันจะพลาดถ้าพลาดโอกาสแล้วเวลาเราตายยังจะต้องทํากิจนี้ต่อไปเป็นนั้นว่าการตัดอารมณ์พงคือยึดถืออารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์มองทุกอย่างมันไม่ดีไปหมดในโลกเห็นว่ามันไม่ดีแต่เราไม่คลุมถือว่าเป็นธรรมดาของมันถ้ายังคลุมอยู่ยังใช่ไม่ได้ ต่อไปก็มาตัดอวิชชาอาวิชชานี่ไม่มีอะไรความจริงถ้าจิตเข้ามาถึงนี่แล้วไม่ต้องตัดอวิชชาก็ได้มันตัดไปแล้วเนื้อแท้จริงๆของการปฏิบัติในการตัดสังโยคสิทธิ์เขาตัดท่สกายะทิฐิตัวเดียวใน้ด,ดิพูดกันมานีเพื่อความเข้าใจอวิชชาแปลว่าไม่รู้ ถ้าใครแปลอย่างนี้เสร็จคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดที่เกิดมาในโลกมีความรู้ทั้งหมดแต่ว่ารู้ไม่ครบอวิชชาแยกออกได้เป็นสองสับคือตัวกิเลสได,ได้กับชั้นทะกับราคะชั้นทะกับราคะสองตัวนี้คืออวิชชา นี่รากฏมีมาในพระไตรตวิฎกที่เราเรียกกันว่าขันธวัชฉันทะมีความพอใจในทรัพย์สินบางอย่างด้วฉันทะมีความพอใจในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินันกพรหมสมบัตริราคะเห็นว่ามนุษย์โลกที่ว่าโลกพรหมโลก,เป,โลกเป็นของดี ถ้ารม์ยังติดดีจุดใดจุดหนึ่งอยู่ติดมนันมยคก็ดีติดเทวดาคนดีหรือว่าติดลมคนดีก็ชื่อว่าเรายังมีอวิชายอยู่เพราะอะไรเพราะเรายังโง่ดินแดนมนุ้อยคนดีเทวดาคนดีลมคนดีไม่ใช่ไปดินแดนที่หมดทุกยังมีทุกขยังมีกังวล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพโยคาวาจรทุกท่านจงจำคำนี้ไว้ใช้กำลังใจโดยเฉพาะว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพมโลกเป็นดินแดนที่เรารังเกียจเพราะเป็นดินแดนที่ไม่นำความสุขมาให้เป็นดินแดนที่ทำเป็นปใจใัจจัยเกิดความทุกข์ มันจะเป็นทุกมากทุกน้อยก็ตามขึ้นชื่อว่าทุกแม้แต่นิดหนึ่งเราไม่ต้องการสียงส่วนดินแดนที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานพระนิพพานมีดินแดนไหมยังตั้งตำบางท่านคิดว่ายังต้องเถียงใจของท่านอยู่แต่เพื่อมั่นใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ว่าพระนิพพานนี้เป็นดินแดนในเอกันตะบระมสุขเป็นสุขยอดเยี่ยมยิ่ยงกว่าดินแดนใดๆจงทำใจของท่านให้เข้าถึงฌานสมาบัติฝึกหัดทิพยคุยานหรือมโนยิทธิให้ได้แล้วหลังจากนั้นทำใจของท่านอย่างเร็วและต่ำที่สุดก็คือโคตรภูยานหรือว่าถึงพระโสดาบัน ตอนนั้นท่านจะเข้าใจพระนิพพานได้ดีเพื่อเป็นการเปลื่องความรู้สึกของท่านนี้จงทําตนให้เข้าถึงเมื่อตนยังไม่เข้าถึงซึ่งปะโสดาบันเพียงใดแลาไม่สามารถจะทีได้ที่ปีคุญานด้วยจงอย่าเถียงกับเขาเรื่องพระนิพพานระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านระบิยาขาวอยคาวจรทั้งหมดมองดูเวลาเห็นว่าสมควรกับเวลา ที่จะพูดต่อจากนี้ไปขอท่านท่างไหลตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามมัตยายาื่จงกว่าจะเห็นว่าเวลานั่นสมควร